นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i นะครับ ก็เป็น Honda Wave 110i คันที่ครูทำคลิปไปเมื่อช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับว่า สามารถติดเครื่องยนต์ได้เดินเบาได้แต่บิดคันเร่งแล้วมันวูบดับ นะครูก็แก้งานเสร็จกันไปเมื่อประมาณสักบ่าย4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงเย็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางเจ้าของก็จะรับรถกลับบ้าน ก็ปรากฏว่าไอ้หลอด FI นะครับหรือหลอด Engine Check เนี่ยมันไม่ติดครูก็เลยบอกว่าก็แล้วทำไมไม่ทำให้มันติดให้มันสมบูรณ์ล่ะ เผื่อวันหนึ่งมันมีปัญหาเนี่ยมันจะได้กระพริบโชว์รหัสได้นะครับ ก็ ถอดหน้าปัดเรือนไมล์ออกมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับโดยหลอด FI หรือหลอด Engine Check เนี่ยของ Wave 110i เนี่ย จะมีสายไฟอยู่2เส้นคือสายสีดำ เป็นสายที่เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยนะครับแล้วมันจะจ่ายไฟมาที่หลอด กับสายไฟที่ออกจากหลอดนะครับเป็นสายสีขาวคาดฟ้า หรือบางคนจะเรียกว่าขาวคาดน้ำเงินก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสายไฟที่กลับไปที่กล่อง ECU หรือกล่อง ECM นะฮะ ทีเนี้ยมันไม่ติด แล้วมันไม่ติดมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาติดที่โรงเรียนหลังจากครูซ่อม ครูก็จะถามท่านผู้ชมว่าท่านคิดว่าที่หลอด FI มันไม่ติด มันเป็นที่อะไร ส่วนใหญ่เราก็มักจะบอกว่าหลอดมันขาดใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยถอดหลอดออกมาครับนี่คือหลอดนี้เลยนะครับหลอดนี้ ถอดหลอดออกมาครับ ถอดเลยครับ
ขออนุญาตครับ ปุ๊บ
ทีนี้พอถอดหลอดออกมานะครับถ้าหลายๆท่านที่ชมครูอยู่เนี่ยนะครับเวลาถอดหลอดออกมาเสร็จคือครูไม่ได้เอาหลอดไปส่องกับแสงอาทิตย์หรือแสงไฟนะครับ ที่โรงเรียนก็มีมัลติมิเตอร์ มิเตอร์เข็มตัวเมื่อตะกี้เนี่ย
เอาไป
เดี๋ยวครูตามพี่ปุ้ยไปนะครับมาเอาตรงนี้เลยฮะเดี๋ยววางกันตรงนี้เลย ครูจะปรับมิเตอร์ไปที่ย่านวัด buzzer นะครับอันนี้นะครูปรับให้ท่านเห็นนะครับ นี่นะ buzzer แล้ว test เครื่องก่อนครับ ดังนะทีนี้เช็คหลอดไฟ เจ้าของรถก็เช็คหลอดครูก็มาเช็คหลอด หลอดมันก็ไม่ขาด ทีนี้พอหลอดมันไม่ขาดใช่ป่ะครับกลับไปที่ด้านบนครับ เอาหลอดนั้นฝากอภิสิทธิ์ไว้ก่อน ครูเช็คนะเจ้าของรถเช็คนะหลอดไม่ขาดเอาหลอดฝากอภิสิทธิ์ไว้
ฝากแล้วครับ
ครูก็ปรับมิเตอร์เนี่ยไปที่ DC 50พี่ปุ้ยถือมิเตอร์ไว้ ครูจะเช็คว่าเวลาเราเปิดสวิตช์แจเนี่ยมีไฟจ่ายมาเลี้ยงหลอดหรือเปล่าครูปรับไปที่ DC 50 DC 50นะเสร็จแล้วนะครับให้เอามิเตอร์สายสีแดงเนี่ยแตะเข้ากับสายสีดำใหม่แตะให้ครูหน่อยเดี๋ยวครูหนีบล้อไว้ให้ ดูให้ดีนะขั้วสีดำ ตอนนี้ลูกศิษย์ครูแตะแล้วนะสีดำ สีดำมิเตอร์ต่อลงกาว เปิดสวิตช์กุญแจให้ครูครับ เนี่ย สายสีดำนะครับก็จ่ายไฟมาที่หลอด หลอดไฟก็ไม่ขาด ครูก็มาไล่เช็คครับสายสีขาวคาดน้ำเงินหรือขาวคาดฟ้า นะครับมันก็จะต่อออกมาตรงนี้ นี่นะตรงปลั๊กตรงนี้ มันมีสองปลั๊กนะครับมีปลั๊กเล็กกับปลั๊กใหญ่แล้วมีสายสีฟ้าสีขาวคาดฟ้าทั้งคู่ ก็ไม่ขาด เสร็จเรียบร้อยนะครับครูก็ไปเช็คต่อ ลบนิดนึง นะฮะครูก็มาเช็คต่อนะครับเอาตามครูมาด้วยไฟฉายส่องไปตรงนี้ ครูก็ถอดกล่อง ECU หรือกล่อง ECM แล้วมาเช็ค จากปลั๊กตรงคอนะครับมาที่กล่อง ECU สายสีขาวคาดฟ้าก็ไม่ขาด แล้วมันเป็นที่อะไรครับกลับไปดูกันต่อ มาที่นี่ใหม่นะครับที่ตรงขั้วหลอด DC 50เหมือนเดิม
ครับ DC แล้วครับ
DC 50ทีนี้ครูก็มาเช็คใหม่ครับนะ สายสีแดงเข้ากับสีดำ แล้วสายสีดำเนี่ยเข้ากับสายสีขาวคาดน้ำเงินแต่ให้ดีนะอย่าให้มันโดนกันดูดีๆ ดูให้ดีนะอย่าให้มันโดนกันนะนี่นะลูกศิษย์ครูแตะแล้วนะ
จับไว้
ดูที่หน้าปัดมิเตอร์เปิดสวิตช์แจ ท่านเห็นไหมฮะ ไฟมันจ่ายมาที่มิเตอร์3วิแล้วเข็มมิเตอร์มันตกลงเปิดสวิตช์แจใหม่ปิดแล้วเปิดใหม่ เนี่ย
ปึ๊บ
มันจ่ายมาที่มิเตอร์3วิแล้วมันก็ตกละสิ
<laughs>
หลอดก็ไม่ขาด สายก็ไม่ขาดครูถามท่านผู้ชมต่อครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นที่อะไรครับ พอครูเช็คมาถึงตรงนี้นะครับ ครูก็เลยเดินเข้าไปในห้องแปลหลอดไฟมาใหม่หลอดหนึ่ง <laughs> นะ เนี่ย เอียงนิดนึงหลอดมันลงไปอยู่ข้างล่าง
ได้ไหมจ๊ะ
พี่ติดเอาออกปิดซินแจก่อน
เปิดก่อนปึ๊บ
เนี่ยนะครับครูเลยเดินเข้าไปในห้องพักครูนะครับแปลหลอดไฟนี้มาหลอดหนึ่งเสียบเข้าไปให้ครูหน่อย แล้วเปิดสวิตช์กุญแจใหม่
ปึ๊บ
ติดครับ
ดับ
นะอันนี้คือครูอุทานอยู่ในใจนะไม่ได้อุทานเสียงดังนะครับไอชิบหายตกช้างตายเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ตกม้าตายนะตกช้างตายเลย หลอดไฟเราออกมาเช็คไส้หลอดไม่ขาดนะแต่ไม่ติดนะครับ พอเปลี่ยนหลอดใหม่ติดเฉยเลยอ่ะทดสอบใหม่
ปิด กุญแจกลับ เปิดใหม่
เนี่ย ชัดเจนไหมครับเพราะฉะนั้นขนาดครูเอามิเตอร์เช็คลูกศิษย์เช็คไส้หลอดไม่ขาดเนี่ยมันยังเป็นอย่างนี้เลย เพื่อความชัวร์ครูวัดให้ดูใหม่นี่หลอดยังอยู่ในมืออภิสิทธิ์ลูกศิษย์ครูนะอ่ะวัดกันใหม่วัดบนบอร์ดนี่เลยเอา อ่ะ ปรับไปที่ buzzer test เครื่อง นี่นะเอา เช็คหลอด เนี่ย ชัดเจนไหมครับ หลอดนี้ก็ไม่ขาดนะแต่ไม่ติดนะครับ นะเพราะนั้นคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับขนาดเรามีมิเตอร์วัดมันฟ้องว่าหลอดไม่ขาดแต่หลอดไม่ติดนะครับพอเปลี่ยนหลอดใหม่มันติด นั้นก็เป็นความรู้เป็นประสบการณ์นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ